ก็ไม่เอามาพูดด้วย แต่เราเพียงจะบอกว่ามีเจ้าหน้าที่กลับใจ แล้วเตือน คนที่ยังไม่กลับใจให้รีบกลับใจซะ อ่าส่วนคุณไม่อยากกลับใจก็ก็แล้วแต่คุณไงไม่ได้ว่าอะไรไง แม้แต่ว่ายี่สิบเอ็ดตำรวจอะยี่สิบเอ็ดตำรวจนะครับอ่ายี่สิบเอ็ดตำรวจอะที่ไปขึ้นให้การบนชั้นศาลน่ะนะที่ฟ้องคุณอัจฉริยะน่ะแต่ละคนน่ะที่ถูกเบิกความไปเนี่ย ก็ เป็นความลับหมดนะ <coughs> เป็นความลับหมดนะ อ่าทำไมซอดูมั่นใจมั่นใจอยู่แล้วครับ อย่าลืมสิครับที่คุณแซนเขามั่นใจเขามั่นใจว่าศาลจังหวัดนนท์ ศาลจังหวัดนนท์เนี่ยที่จะพิพากษาวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกแปดเนี่ยศาลยกฟ้อง อันนี้คือที่คุณแซนมั่นใจผมก็มั่นใจเหมือนคุณแซนเลยว่าที่ศาลจังหวัดนนท์วันที่ยี่สิบสามเนี่ยศาลยกฟ้องผมก็มั่นใจ ไม่ใช่คุณแซนมั่นใจนะผมก็มั่นใจ ผมก็มั่นใจ เพราะอะไรครับ เพราะอย่าลืมสิครับว่าคดีของคุณแซนคือที่ศาลจังหวัดนนท์คดีที่ ดี เอส ไอ คือเจ้าหน้าที่ของรัฐบิดเบือนขบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโม คำถามคือคดีที่ ดี เอส ไอ เกี่ยวอะไรกับแซน แซนไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐนี่ เขาจะสนใจเหรอเขาก็ไม่สนใจอยู่แล้วมันไม่เกี่ยวกับเขาไงที่ ดี เอส ไอ ทำไม่เกี่ยวกับเขานี่ เขาเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐไม่เกี่ยวกับเขาเขาก็มั่นใจดิครับ อ่าถูกต้องไหมคดีของแซนน่ะที่อยู่ในชั้นศาลนี่คือวันที่ยี่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกแปดเนี่ยศาลพิพากษาเขามั่นใจว่ายกฟ้องผมก็มั่นใจว่าว่าว่าศาลยกฟ้อง เออผมก็มั่นใจแต่ผมไม่กล้าล่วงอำนาจศาลนะผมไม่นิศาลนะแต่ผมก็มั่นใจ ว่าว่าคดีนั้นน่ะแซนรอดศาลยกฟ้องแน่นอน ไม่มีการประมาท อ๋อเขามองว่าคนละคดีกับถูกต้องครับ คิดว่าคดีมีส่วนให้บิ๊กโจ๊กโดนเด้งไหมคะไม่มีส่วนครับคนละเรื่องกันเลยครับ ทนายไม่ได้พูดเรื่องคดีใหม่ให้ซอฟังซอยังไม่เข้าใจแค่คดีหลักถูกต้องครับ ถูกต้องไหมเพราะทนายเขารับผิดชอบคดีหลัก ถูกต้องไหมทนายของแซนเขารับผิดชอบคดีหลัก เขาไม่ได้รับผิดชอบคดีนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นทนายแซนเขาก็ต้องให้ความเห็นในคดีหลักอย่างเดียวคดีที่สอนยังจังหวัดนนท์ว่าเอ้ยโอกาสรอดแบบนี้โอกาสตรงนี้แบบนี้แบบนี้ก็ถูกแล้วเขามั่นใจ ผมก็มั่นใจผมก็บอกแล้วว่าคุณแซนมั่นใจเนี่ยเป็นเรื่องปกติผมก็มั่นใจ นะครับถ้าถ้าเกิดเรื่องของคดีที่ศาลจังหวัดนนท์นะผมยืนอยู่ข้างคุณแซนเลย ว่าศาลยกฟ้องคุณแซนมั่นใจได้เลยนะไปเขาเรียกอะไรไปนั่ง ไปนั่งคุยกับสุนัขนั่งคุยกับหมาหัวเราะกับหมาได้อย่างสบายใจเลย ว่าศาลศาลยกฟ้องแน่รอดแน่ แต่คำถามคือ ภาพ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ถ้าอยู่ในสำนวนและไปเบิกความข้างในชั้นศาล แล้วถ้าคุณอัจฉริยะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาล อันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> อันนี้เป็นอีกคดีหนึ่งนะ อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะตอนนี้ที่คุณแซนออกมาดิ้นว่าว่าอย่างงู้นอย่างนี้เขากลัวว่าคุณอัจฉริยะจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องศาลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเพราะถ้าอันเนี้ยอย่าลืมนะ ผมไม่รู้ไงว่าในสำนวนคุณแซนเป็นคนเซ็นเซ็นรับรองหรือเปล่าว่าเขาเป็นคนถ่ายภาพนี้เอง และในชั้นศาลมีการเบิกความหรือเปล่าว่าเขาเป็นคนถ่ายภาพนี้เอง ถ้าเขามีการเบิกความไว้อะไรไว้แล้วเกิดคุณอัจฉริยะไปฟ้องศาลเรื่องนี้ว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อแล้วต้องไปต้องไปพิสูจน์กันในศาลอันเนี้ย อันนี้ผมไม่รู้นะ ไม่แน่เสมอไปอะไรที่แน่อาจจะไม่แน่ก็ได้ ก็ผมบอกแล้วไงว่าเป็นความเชื่อส่วนตัวไงเป็นความคิดวิเคราะห์ส่วนตัวเรื่องไอ้ผมวิเคราะห์ในมุมมองของผมไงส่วนใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ไงผมไม่ได้บอกให้เชื่อ แต่ผมอยากเห็นไง ว่าหนึ่งถ้าจะบอกว่าคุณแซนประมาท ถ้าจะบอกว่าคุณแซนประมาทต้องมีการตกเรือจริงถูกต้องหรือไม่สมมุตินะครับถ้าจะบอกว่าคุณแซนประมาทต้องมีการตกเรือจริงเท่านั้นคุณแซนถึงจะประมาทได้ คำถามคือ ศาลอาญา มีการวินิจฉัยว่าเวลา ยี่สิบเอ็ดไอ้ ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ไม่มีการตกเรือจริง เวลาอ่ะเวลา ยี่สิบสองจุดนับ สามสองจุดสามสาม ตรงตรงท่าพิบูลพัฒน์เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกมีหกคนแต่ ศาลเนี่ยมีการพิสูจน์แล้ววินิจฉัยแล้วมีห้าคน แสดงว่าเหตุการณ์ตกเรือไม่มีอยู่จริง แล้วในศาลจังหวัดนนท์ เวลาตกเรือคือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เออ แต่ศาล อาญาบอกว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ไม่ได้มีการตกเรือแต่ถ้าศาลจังหวัดนนท์บอกว่าเหตุการณ์นั้นคือการตกเรือผมก็อยากรู้ว่าสองศาลเนี่ยขัดกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เออ คำถามคือแค่นี้ผมอยากรู้แค่นี้แหละตอนเนี้ยคือผมไม่อยากรู้นะผมผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดว่าศาลพิพากษาว่าคุณแซนอะ ประมาท ก็ต้องมีเหตุการณ์ตกเรือ แล้วน้องตกเรือตอนไหน ในเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าตกเรือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ แต่ศาลอาญามีการวินิจฉัยแล้วไม่ได้มีการตกเรือเวลานั้นเอาดิ นี่ไงคือผมบอกว่าผมวิเคราะห์ตามเหตุและผล นะครับตามข้อมูล แค่นี้คนทำสำนวนก็หนาวแล้วค่ะ จริงไหมผมไม่ได้วิเคราะห์แบบไอ้นี่ผมวิเคราะห์ตามเหตุและผลเนี่ยผมถึงได้บอกว่ายังไงศาลก็ต้องยกฟ้องครับเพราะถ้าไม่ยกฟ้องมันต้องมีเหตุการณ์ตกเรือและเอาเหตุการณ์ที่ไหนมาตกเรือเพราะถ้าไม่มีการเหตุคือไม่มีการเหตุไม่มีเหตุการณ์ตกเรือแล้วคุณแซนจะประมาทได้ไงอ่ะ ถ้าเหตุการณ์ตกเรือไม่มีแล้วคุณแซนจะประมาทได้ไงอ่ะ เพราะคุณแซนจะประมาทได้ต่อเมื่อน้องแตงโมต้องไปจับขาไปปัสสาวะแล้วตกท้ายเรือ คุณแซนถึงจะประมาทได้แต่เหตุการณ์ตกเรือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ มีการวินิจฉัยแล้วว่าเหตุตรงนั้นไม่ได้มีการตกเรืออ้าวแล้วคุณแซนจะประมาทได้ไงอ่ะ เออ คุณจะตอบผมได้เลยแล้วคุณแซนจะประมาทได้ไงอ่ะเพราะฉะนั้นผมบอกเลย ผมก็มั่นใจ ว่าศาลจังหวัดนนท์ยกฟ้องคุณแซนแน่ และที่คุณแซนมั่นใจก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่คุณแซนมั่นใจ เพราะอย่าลืมนะครับศาลจังหวัดนนท์ วิ เขาเรียกอะไรพิพากษาแค่ว่า ประมาทหรือไม่ประมาท พิพากษาแค่ว่าคุณคุณแซนประมาทหรือไม่ประมาทแค่นั้น ถ้าศาลตัดสินเท่ากับยอมรับว่ามีการตกเรือ ถ้าศาลตัดสินว่าประมาทก็เท่ากับยอมรับว่ามีการตกเรือไง ถูกต้องไหมถ้าศาลนนท์นะ พิพากษาว่าคุณแซนประมาทแสดงว่าเขาก็ต้องยอมรับว่า เวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่ เป็นเวลาตกเรือ อ้าวแล้วที่ศาลที่ศาลอาญาวินิจฉัยไว้ล่ะว่าไม่ได้ตกล่ะ คุณแซนน่าจะอยากได้ข้อหาประมาทฝ่าไหมจะได้มีเหตุการณ์ตกเรือ เอ่อก็อาจจะเป็นแบบนั้น ก็อาจจะเป็นแบบนั้นผมถึงได้บอกไง ว่า อันเนี้ยเราใจเย็นๆออกหน้าไหนอ่ะผมก็โอเคทั้งนั้นแหละ ออกหน้าไหนผมก็โอเคทั้งนั้นแหละ ถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นวันนี้ที่คุณแซนเขาออกมาว่ามั่นอกมั่นใจอ่ะเขาก็บอกว่าไงตำรวจทำสำนวนถูกต้องแล้วอะไรแล้วถูกต้องไหมทำทุกอย่างถูกต้องแล้วเดี๋ยวหลังจากศาลพิพากษาก็คงจะได้เห็นข้อมูลที่ชัดเจนอะไรที่ชัดเจน ก็นั่นไงก็ถูกต้องของเขาไงผมไม่เถียงเขาเลยนะข้อนี้แต่ที่ผมพูดอ่ะ ผมไม่ได้พูดเรื่องสำนวนสำนวนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจทำผมไม่ได้พูดถึงเรื่องศาลจังหวัดนนท์แต่ผมพูดว่าเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ กำลังสอบสวนว่าเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมในคดีของน้องแตงโมมีการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่ามีการนำข้อมูลเท็จเข้าสู่สำนวนหรือเปล่ามีการสร้างพยานหลักฐานเท็จหรือเปล่ามีการนำพยานหลักฐานเท็จเข้าสู่สำนวนหรือเปล่า มันคนละเรื่องกันกับที่คุณแซนเขาออกมาบอก เป็นไปได้ไหม ใช่ศาลวิเคราะห์ตามหลักฐานที่ส่งเป็นไปได้ไหมว่าศาล ศาลนนท์เขาก็ต้องตัดสินตามหลักฐานที่เห็นในข้างในชั้นศาล ออกหน้าไหนก็ได้ขอให้โปร่งใส นะออกงอถูกทุกข้อถ้าศาลตัดสินนี่ระบบความยุติธรรมบันเทิง คำถามเป็นไปได้ไหมศาลนนท์เขาต้องตัดสินตามหลักฐานที่เห็นในชั้นศาล อ่าเขาต้องตัดเขาต้องตัดสินนะครับเขาต้องตัดสินในชั้นศาลอยู่แล้ว ถูกต้องไหมและเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่ ที่เป็นจุดตกเนี่ยมันก็อยู่ในศาลศาลก็ต้องพิจารณาไงครับ ศาลก็ต้องพิจารณาเลยครับถูกต้องไหมเพราะตำรวจทำสำนวนไปว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยเป็นเวลาตกเรือถูกต้องไหมศาลก็ต้องพิจารณาว่าตกหรือไม่ตกถึงจะไปพิจารณาว่าได้ว่าประมาทหรือไม่ประมาทไง อันดับแรกคือศาลต้องพิจารณาก่อนว่าตรงเนี้ยเป็นจุดตกหรือเปล่า ถึงจะไปพิจารณาว่าประมาทหรือไม่ประมาท ไม่ใช่เขาพิจารณาประมาทเลยนึกออกป่ะ ปกติศาลเอ๊ะในสำนวนก็ตีกลับได้เลยใช่ไหมคะครับอ่าไม่ครับก็คือศาลถ้ามีการเอ๊ะเขาก็จะสืบพยานไปแล้วก็อะไรยกฟ้องครับ แล้วก็ยกฟ้องครับ จะไม่จะไม่จะไม่ได้ตีกลับเลยครับ ให้เอ๊ะยังไงก็แล้วแต่อะไรไงเขาก็ต้องสืบพยานสืบทุกอย่างให้จบกระบวนการครับหลังจากนั้นยกฟ้องครับ นี่คือกระบวนการของศาลครับ ไม่ใช่ว่าเอ๊ะแล้วส่งกลับเลยไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับศาลไม่ว่าจะเอ๊ะหรือไม่เอ๊ะศาลก็ต้องนับสืบพยานฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยสืบให้ครบหมดทุกอย่างแล้วถึงจะ พิจารณาพิพากษาแล้วก็ยกยกหรือตัดสิน อ่ะเอาหลักง่ายๆอันนี้คือเราคุยกันเองนะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเรื่องของอะไรรู้กันแค่เรา รู้กันแค่เรานะคุณคิดว่าศาลจังหวัดนนท์น่ะ ไม่ได้เอาคำพิพากษายี่สิบเอ็ดตำรวจฟ้องคุณอัจฉริยะที่ศาลอาญา ไปศึกษานะครับผมถามแค่นี้ ผมถามแค่นี้ อ่าคุณคิดว่าศาลจังหวัดนนท์ไม่ได้เอาคำพิพากษายี่สิบเอ็ดตำรวจฟ้องคุณอัจฉริยะไปศึกษานะครับ อ่า ไม่ได้เอาทำไมคุณถึงคิดว่าไม่ไม่ได้เอาไปครับ ฟังดีๆนะครับเอาไปศึกษาแต่ไม่ได้เอาเข้าสำนวน เอาไปศึกษา ฟังดีๆนะเอาไปศึกษา แต่ถามว่าเอาเข้าสำนวนหรือเปล่าศาลไม่มีอำนาจเอาเข้าสำนวนครับ อ่าศาลสามารถเอาหลักฐานอื่นเข้าสำนวนได้ไหมไม่ได้ครับ อ่าแต่ศาลสามารถเอาคดีเก่าๆมาศึกษาได้ เพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาคดี มันจึงมี มาตรฐานศาลฎีกาที่วางเอาไว้ อ่า เราต้องเข้าใจก่อนนะครับที่ผมถามผมบอกว่าผมไม่ได้บอกว่าศาลจะเอาเข้ามาผมบอกว่าศาลเอามาศึกษาหรือเปล่า เอามาศึกษาหรือเปล่า คำถามคือเมื่อศาลเอามาศึกษาว่าเอ๊ะศาลเนี่ยนะครับศาลจังหวัดศาลอาญาเนี่ยนะครับมีการวินิจฉัยว่าเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยนะไม่ได้มีการตกเรือจริง ศาลนนท์ก็ต้องไปดูในสำนวนว่าเอ๊ะไอเหตุการณ์ตรงเนี้ยเขาเล่าว่ายังไงเขามีอะไรยังไงอะไรมีข้อพิรุธตรงไหนหรือเปล่ามีข้อสงสัยสงสัยตรงไหนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า เขาก็ต้องเอาไปดูถูกต้องไหม ข้อพิรุธใช่ไหมเพราะมันอยู่ในสำนวนเขาพิจารณาข้อพิรุธในสำนวนนี่แหละแต่เขาเขาดูจากตรงนี้เพื่อเป็นบรรทัดฐานว่าเอ๊ะตรงนี้เป็นยังไง และเมื่อมันไม่มีการตกเรือแล้วมันจะประมาทได้ยังไงอ่ะ ศาลเอามาศึกษาได้แต่ศาลเอาเข้าเข้ามาเองไม่ได้ถูกต้องครับผมก็ไม่ได้บอกว่าศาลเอาเข้านี่ผมบอกศาลเอามาศึกษาดูไง ศาลอาจจะแอบฟังคุณเอกอยู่ก็ได้นะ <laughs> ไม่แน่ใจครับนะแต่เชื่อนะครับว่าผมเชื่อว่าศาลต้องเอามาศึกษาดูครับศาลเขาก็เล่นโซเชียลครับเขาก็อยู่ในโลกอะไรแต่เขาเอามาเพื่ออะไรครับเพื่อจะเอ๊ะมีข้อสงสัยตรงนี้แล้วเราไปดูในข้างในสำนวนนี่มันมันเป็นยังไงถูกต้องไหมเพราะอันดับแรกอย่างที่ผมบอกว่าคดีนี้จะประมาทหรือไม่ประมาทต้องมีเหตุการณ์ตกเรือ แล้วจุดตกที่เจ้าหน้าที่ตำรวจบอกคือเวลา ยี่สิบสองจุดสามสี่จุดหนึ่งศูนย์ ไง ถ้าเวลาเนี้ย ไม่ได้ตกจริงไม่ได้มีเหตุการณ์ตกเรือจริงแล้วมันจะประมาทได้ยังไงไงผมก็บอกแล้วไง